ดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพามาเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะ แปลงนี้นะคะคลอง 12 ค่ะตำบลบึงน้ำรักนะคะอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเนี่ยค่ะ แปลงนี้ด้านหลังติดคลองนะคะ ด้านหลังของเราติดคลองนะคะเนี่ยค่ะ ด้านสภาพด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเยี่ยมชมด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าจะติดถนนคอนกรีตนะคะ ด้านหน้าจะติดถนนคอนกรีตนะคะ ทั้งหมดไฟฟ้าน้ำประปาของเราพร้อมนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 450 เมตรนะคะ แปลงนี้ทั้งหมดเรามีทั้งหมด 2 แปลงนะคะ แปลงละ 200 ตารางวาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาพาปาด้านหน้านะคะ เมื่อกี้เปิ้ลพาชมอยู่ที่ด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 450 เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้ค่ะ หนูจะเริ่มมาจากนู้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะรีวิวพารีวิวให้ดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังติดคลองนะคะ แปลงนี้จะไปถึงนู่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะไปชนกำแพงเลยค่ะ ที่ดินของเรานะคะ จะเริ่มจากหมุดเนี่ยค่ะ ตรงเสานี้เนาะ ตรงเสานี้นะคะ เราจะเริ่มไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ200 ตารางวานะคะ ทั้งหมด 2 แปลงนะคะ แปลงละ 200 ตารางวานะคะตำบลบึงน้ำรักนะคะอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ เราจะไปสิ้นสุดที่ดินเราจะไปสิ้นสุดตรงกำแพงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ ติดถนนคอนกรีตด้านหลังติดคลองค่ะ เหมาะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ใครที่ชอบบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ มาปลูกบ้านแล้วก็มีคลองอยู่ด้านหลังนะคะสำหรับที่ดินตรงนี้นะคะ เหมาะมากๆค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าทุกอย่างพร้อมค่ะ ตรงนี้ค่ะ ดินก็พร้อมค่ะ ดินมีการปรับถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินของเราค่ะ2 แปลงแปลงละ200 ตารางวาจะมาสิ้นสุดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สิ้นสุดที่กำแพงตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศดีค่ะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 450 เมตรเองนะคะ เข้ามานิดเดียวค่ะ เหมาะสร้างบ้านค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดคลองนะคะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะ บรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะ ตรงนี้นะคะ สนใจรีบทักขึ้นมานะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนก็ผ่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ 3-5 ปีนะคะสำหรับที่ดินของเรานะคะรีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0902758309 นะคะ YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ โอเค เดี๋ยวเปิ้ลจะพาดูเนี่ยค่ะ จากกำแพงนะคะ ก็จะมาถึง หมดสิ้นสุดนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ แปลงนี้สวยงามค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เหมาะสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ เนี่ยค่ะ สะดวกสบายค่ะ การเข้าออกค่ะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ คลอง 12 ค่ะ คลอง 12 เพิ่งหลุดจองมาค่ะ แปลงนี้สำหรับแปลงนี้เพิ่งหลุดจองมานะคะ เนี่ยค่ะ รีบทักมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ